กันตอนจบของกรรมฐา,านสี่สิบคือได้แก่อรูปสี่คำว่ารูปนี้ก็หมายถึงว่าการพิจารณาไม่มีรูปเพราะนั้นว่าพระกรรมฐา,านสี่สิบมาจบกันวันนี้อารูปสี่ก็ได้แก่อรูปประชานที่เคยทราบกันอยู่แล้วว่าบุคคลใดท่านได้อรูปประชน แล้ถ้าเวลาจะตายทรงจิตอยู่ในรูปฌานตายแล้วก็เป็นรูปประมอย่างกับท่านอาจารย์ทั้งสองเขาองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือท่านอารารดาบและท่านอุทักษดาบดั้งสองท่านในเวลาจะตายแท่งเข้าฌานเป็นรูปฌานเพราะเวลานั้นคาว่านิพพานยังไม่มี่ต่อมาองค์สมเด็จพระจิเนสีส่งค้นคว้าถึงอริยสัจ พบอารมณ์ขอพระนิพพานแล้วองค์สมเด็จพระปทิบัตแก้วยิงได้ทรงรึกถึงท่านอาจารย์ทั้งสองว่าหักว่าท่านอาจารย์ทั้งสองพูดทรงอรูปฌานแต่ฟังพระธรรมเทศนาเขาองค์สมเด็จพระพิิามมนเพียงโดยย่อเพียงจบเดียวไม่ต้องเทศมากก็จะได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลทันที ทางนี้เพราะว่าอารูปชานมีอารมณ์ละเอียดคล้ายๆะนิพานแต่ได้ว่าท่านอาจารย์นั้งสองเป็นอารูปรระพรมเป็นพรมที่หาอุตตะสำหรับเห็นและสาหรับฟังไม่ได้แล้วสมเด็จพระองค์สมเด็จพระบาททิพแก้วจึงได้ทรงพระดำริว่าอาจารย์ของเราทั้งสองเป็นผู้ชิบหายจากความดีเสร็จแล้ว คำว่าชิบหายจากความดีก็หมายถึงว่าไม่มีโอกาสที่จะรับความดีต่อไปต้องเป็นพรมอยู่อย่างนั้นจึงกว่าจะหมดกําลังของชายก็ต้องกลับมาเกิดใหม่เป็นที่น่าเสียดายคนที่จะได้บรรลุมรรคผลก็ไม่ได้สำหรับสำหรับรูปปจานนี้ถ้าหากว่าบุคคลทั้งหลายผู้มีความฉลาดในการปฏิบัติแทสองจิตเข้าถึงรูปปาน และก็ใช้วิปสัสสนาญาณเขาองค์สมเด็จพระพิชิตามายเข้าช่วยก็มีเวลาไม่ช้าก็จะได้สําเร็จอาหาัตผลถ้าสําเร็จเป็นพระเดียเจา้าตั้งแต่พระนาคาม,มีขึ้นไปก็จะได้ปฏิสัมพิทายาณจัดว่าเป็นฌานที่มีความสําคัญมากไม่ยามปกติองค์สมเด็จพระผู้มีพระผ้าเจา้าก็ทรงใช้ เวลาที่องค์สมเด็จใจอมไตราปรมศาสัจสดายจะทรงดับขันเขสู่ทัพปฏินญญาก็ทรงเริ่มเข้าตั้งแต่ชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่เป็นรูปประชันห้าหกเจ็ดแปดเป็นอารูปประชันเมื่อจิตเข้าถึงอรูปประชันมีอารมณ์ละเอียดระงับทุกขเวทนาในถึงที่สุดจิตนั่งจิตมีความสบาย เพราะว่าทุกเวทนาทางกายไม่สามารถจะรบกวนใจได้เมื่อทรงอยู่เมื่อจิตมีความสบายเต็มที่องค์สมเด็จพระมหามุนีก็ถอยลงมาอยู่ในฌานสี่ของรูปฌานซึ่งเป็นฌานที่จะพึงออกจากกายหลังจากนั้นดวงหาไทยขององค์สมเด็จไปจอมไตรบรมสัสัญดาที่เต็มบริสความบริสุทธิ์ก็เคลื่อนออกจากพระวรกายไปสู่พระนิพพานยุ่งไหม เราฟังอย่างนี้รู้สึกว่ายุ่งไหมที่พูดมันแล้วพูดเป็นสำนวนตำราฟังแล้วอยากจะหลับแต่ท่านอยากจะหลับก็ปลาก็ไม่ทราบพระเวลานี้คนพูดอยากจะหลับเพราะมันเพลียเอาเด้ก่อนอยาจะหลับก็พูดกันซะจบซด้ก่อนก็เรียกว่าฟังคนอยากจะหลับพูดก็แล้วกันมาพูดถึงการปฏิบัติในรูปฌาน เรื่องการปฏิบัตรริในรูปฌชานจนถึงก็ต้องถึงปฏิปัสสะปฏิสัมมิทายานวันนี้คงไม่มีเวลาพูดหรือจะมีเวลาก็ไม่ทราบถ้าไม่มีเวลาจะพูดแล้วก็อยากจะรู้ก็ไปดูโน่นสมาบัติแปดซึ่งมีคัดเสศจอยู่แล้วถือว่าสมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติแปดก็ได้พูดถึงปฏิสัมมิทายานไปเลย พราตามธรรมดาถ้าพูดส่วนใดพูดทั้งชาญโลกีก็ยังพูดทั้งชาญโลกุตระไว้ด้วยเพื่อเป็นการช่วยให้มันดาท่านพุทธบริษัทที่มีความสนใจจะได้หาได้ง่ายๆไม่ต้องไปวิ่งไปหาใหม่อีกชิ้นหนึ่งสำหรับอรุปวชานมีสี่อย่างคือหนึ่งอากาสานัญจายตนะพิจารณาอากาศสองวิญญาณัญจายตนะพิจารณาวิญญาณ สามารถกินจ si ัญญายตนะพิจารณาวันโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือสี่ในว่าสัญญานาสัญญายตนะเป็นตัวจบหรืว่าในเมื่อวันรู้แล้วว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือก็เลยทําเป็นคนที่มีสัญญาหรือไม่มีสัญญาร่วมกันเรือว่ามีความจําไอ้สัญญาแปลว่าความจําจือว่ามีความจําก็ไม่ใช่ไม่มีความจําก็ไม่ใช่คือใจไม่ติดใจอะไรทั้งหมด สำหรับที่ท่านฝึกอารูปรชานสี่ก็เพราะว่าเป็นคนที่เห็นว่าขึ้นชื่อว่ารรปเป็นปัจจัยของความทุกข์ทุกทั้งหลายแหล่ที่มันจะเกิดขึ้นเพระาะอาศัยรูปเป็นสำคัญความหิวเกิดขึ้นก็เพราะรูปความหนาวความร้อนความกระหายใดๆเกิดขึ้นก็เพราะรูปความป่วยไข้ไม่สมบายเกิดขึ้นก็เพราะรูป การถูกนินทาว่ารายการสนเสริญเยินยอความสุขความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นกับพรารูปในการตายที่เข้ามาถึงก็รูปรูปมันตายเป็นอนุวาตการที่เป็นปัจจัยของความทุกข์ทั้งหมดที่ไม่เกิดขึ้นกับเราก็เพราะอาศัยรูปเป็นสําคัญถ้าเราไม่มีรูปจะอะไรมาหิวอาหารถ้าเราไม่มีรูปจะอะไรมาปุจจารปัสวะ ถ้าเราไม่มีรูปจะเอาอะไรมามีความรู้สึกว่าหนาวว่าร้อนถ้าเราไม่มีรูปจะเอาความป่วยไข้ไม่สบายมาจากไหนถ้าเราไม่มีรูปจะความตายมาจากไหนเป็นอันว่าบรรดาท่านทางหลายที่เจริญรูปปานี้ท่านเป็นคนไม่ต้องการรูปเห็นว่ารูปเป็นโทษนี่คล้ายอารมณ์พระอราหันต์ไหมบรรดาท่านทางหลาย ต่้ย่ะพูดกันไปจริงๆแล้วก็บางทีบางคนเมื่อทำเขาถึงจุดน,นี้ก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นรพระรหันต์เพราะอะไรพระวนในวาสัญญานาสัญญาญตน,นะมันก็ได้แก่สังขารุปเปฆายานมีสภาพเหมือนกันแต่ว่าท่านไม่ตัดจริงท่านเฉยเอาเฉยยคือไม่รู้ไม่คิดไม่ได้ตัดไม่ได้สังหารศัตรูให้พินาศไป เป็นแต่เพียงแบานศัตรูจะมามาอย่างไงก็ช่างฉันไม่เปิดประตูรับเท่านั้นเองเนื่อศัตรูเธอกิเลสมันก็คอยอยู่หน้าประตูถ้ามีโอกาสออกไปหามันมาอะไรมันก็ฟัดเหมือนั้นฉะนั้นที่ท่านดีทรงในรูปใาชันยังไม่ใช่พระหัต์พระเป็นชานโลกีอารมณ์ชานโลกีในนี้มันมีการขึ้นการลงสุดแล้วแต่ร่างกายอย่างหนึ่ ส่วนแ้วแต่กําลังใจอย่างหนึง่งยังต้องระมัดระวังเหมือนกับคนที่เกาะที่จับเสือกดคอเสือเขไว้หรือว่ามัดเสือเขไว้ถ้าเผลออะไรมือหลุดลด้วยที่มัดมันหลุดเสือกัดตายเหมือนนั้นเป็นนั้นไว้ชาโลกีไว้ใจอะไรไม่ได้ ดั่นั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเมื่มอทรงศึกษากับท่านอ,ขอ,ขอ,อราราดาบทเลาทักกันดาบทท่านก็ได้สมาบัติแปดเหมือนกันแต่พระองค์สมเด็จพระพิจิธรมานทรงพิจารณาแล้วว่าโอ๋นอส,สมาบัติแปดนี่เป็นชา,ล,ายยละเอียดจริงแต่ก็ยังไม่ยิ่งไปกว่ากี่ออำนาจของกิเลสยังไม่สาม,มารถจะตัดกิเลสเป็นสมุทเฉตประหารได้ยังมีปัจจัยแห่งความเกิดยังไม่พ้นทุกข์ ยังไม่เป็นเหตุให้เกิดความสุขจริงเหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังได้ทรงลาท่านอาจารย์ดังสองไปสแสวงหาด้วยพรองค์เองยังได้มาใหม่คืออริยสัจสี่เป็นเครื่องตักกิเลสเป็นสมุทเฉทประหานมีฟังไปแล้วก็ระวังให้ดีนะเพราคนพูดง่วงนอน ความจริงไม่ได้ง่วงมันเพลียจัดวันนี้มันรุวมงานมันหนักก็ะคื่นก็ไม่ค่อยได้หลับไม่มีเวลาหลับไม่เต็มชั่วโมงดีที่แล้วมามาตอนนี้หนังตาบนมันก็หนักหนังตาล่างมันพุ่งอไปหนังตาบนมันกดลงมาแต่ก็พยายามแข็งใจพูดมันจะไปท่าไหนกันบ้างก็ไม่รู้ตอนนี้เราก็มาพูดกันถึงอาการของชาญสี่เวลามันไม่มากนัก ได้ความจริงมากไม่มากก็ไม่เป็นไรแค่แนะนํากันผลที่จะได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ท่านและผลมันไม่ใช่อยู่ที่คนพูดคนพูดมีหน้าพูดคนฟังมีหน้าที่รับฟังฟังแล้วปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติมันก็เรื่องของท่านหรือว่าท่านนําไปปฏิบัติได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของคนพูดแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงตัดว่าอาคาตาโรตถาคตา ตาท้าคตไปนในเพียงผู้บอกเท่านั้นเมื่อบอกแล้วท่านทําตามถึงขั้นมันก็มีผลท่านทําตามไม่ถึงขั้นนั้นมันก็ไม่มีผลก็ไม่ทําตามเลยก็ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นมาเลย <c oughs> เป็นอนวสิ่งต้างหลายเหล่านี้มันเป็นปัจจัยที่มีความดีหรือไม่มีความดีได้มันอยู่ที่ตัวท่านเป็นผู้ปฏิบัติ ไม่ใช่อยู่ที่คนสอนคนสอนเป็นเพียงชี้แน,นวทางเท่านั้นแล้วแนวทางการสอนนี่ก็เป็นขององค์สมเด็จตะสมมาสัพพุทเจ้าทั้งหมดตั้งแต่ต้นมาแล้วไม่ใช่ของผมเลยผมเอาของพระพุทธเจ้าท่านมาพูดให้ฟังแต่พูดละเอียดหรือไม่ละเอียดก็ไม่รู้ถ้าพระพุทธเจ้าพูดเองท่านพูดดีกว่านี้มากท <c oughs> ีนี้ก็มาคุยเรื่องตัวค้นชานเลยนะ อากาสานัญจายตนะชานก่อนที่จะเจริญอรูปฌานโอ้ลืมบอกไปนิดหนึ่งว่าอรูปฌานสี่นี้เป็นกรรมฐานกลางคือกรรมฐานกลางลางจะใช้ได้กับคนพุจริิตมีอยู่สิบอย่างเออหนึ่งปฐวีเกสินธาตุดินสองอาโปเกสินธาตุน้ำสามวายโยกับินธาตุลม สี่เตโชกสินธาตุไฟห้าอากาศกสินอากาศธาตุหกอาโลกสินแสงสว่างเจ็ดอากาศสารัญจายตนะแปดวิญญาณัญจายตนะเก้าอกิจัญญายตนะสิบเนวสัญญานาสัญญายตนะสิบอย่างนี้เป็นกรรมฐานกลางไม่เลือกจริของบุคคล บุคคลที่จะมีจริตอย่างใดก็ตามสามารถปฏิบัติได้ผลเหมือนกันหมดความจริงพระพุทธเจ้าก็ทรงตัดไว้ทุกอย่างสำหรับกรรมฐานที่เหมาะกับจริตในหกอย่างนั้นมีเป็นกรรมฐานสามสิบกองแต่ดูว่าสำหรับนอกจากสามสิบก็อีกสิบพระพุทธเจ้าทรงวางไว้บอกว่าทุกจริตปฏิบัติได้อันนี้เป็นความรอบคอบของโค์ ก็จะพูดกันไปเลยอยาจะรู้เรื่องจริตก,ก็ไปดูคัศจจริตก,ก็แล้วกันเลสีเวลาเปล่า,ลานี่การที่จะเจริญอรูปฌชานี้ต้องได้กสินอย่างใดอย่างหนึ่งเสียก่อนอย่างเดียวแบบศึกษาในทิฏฐิคุย,ยานไม่ต้องได้กสินมากเอากสินอย่างเดียวแต่ความจริงได้กสินอย่างเดียวหรือกสินสิบกองนี่มันก็เท่ากันผมไม่เห็นมีอะไรยาก แต่กองแค่กองเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งอีกเก้าอย่างมันก็กล้วยน้ำว้าสุกถ้าเดียวเดียวมันก็ได้อารมณ์มันเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันแตกต่างแต่สีลักษณะเท่านั้นไอแบบที่เรากินข้าวเป็นที่อย่างเขาจะใส่จานมาแล้วก็กินได้ใส่ชามมาแล้วก็กินได้ใส่โถมาแล้วก็กินได้ใส่กระทนมมาแล้วก็กินได้ใส่กระมังมาแล้วก็กินได้ มันก็กินได้อาการกินมันเหมือนกันแปลกกันแต่ผ้าชนะเท่านั้นในกรสินสิบอย่างนั่นก็เหมือนกันอารมณ์มันทรงตัวอย่างเดียวกันแปลกแต่แต่ว่านิมิตรที่จะปรากฏเท่านั้นเองมันของกล้วยๆนี่การชำนาญในกรสินหนึ่งแล้วก็ต้องชำนาญในกรสินอีกเก้าโวยรวมเป็นสิบถ้าปล่อยทอดทิ้งไว้โดยไม่สนใจคิดว่าเก้าอย่างไม่มีความหมายผมไม่ว่าแท่โง่หรอก ต่คิดว่าท่านฉลาดไม่พอก็ทำอย่างเดียวมันยากถ้าตอบไปไม่ง่ายใช้เวลาน้อยกว่าทำอย่างเดียวคล่องทางเยอะแะ <c oughs> ถ้าอย่างเดียวคล่องจริงๆเข้าชันออกชันได้ตามสบ,บายจะเมื่อไรก็ได้แล้วก็ที่เก้าอย่างนั้นความจริงผมให้เวลาอย่างมากๆทักสิบวันไปไงมันไม่ถึงไม่ถึงเลย วันหนึ่งก็รวบภาพไปตั้งดีไม่ทีจบเลยที่ก็ทํากันจริงๆนะที่ผมเคยบอกให้เวลาไปเดือนสองเดือนผมก็พูดส่งไปสำหรับคนขี้เกียจแต่คนก็ยันเอาจริงเอาจังแล้วว่าพูดพลาดพูดพาดพูดีวันเดียวละสิอีกเก้ากองไม่เหลือเลยมันก็เป็นอารมณ์มันเดียวกันมันไม่มีอะไรแบบกินข้าวนั่นแหละ มันจะมาชามแบบไหนก็ช่างมาถึงว่ากินเหมือนกันตักขมาใส่ปากเคี้ยวเคี้ยวกลือนมันก็หมดเร็วไอ้ภาชนะนี่เราไม่ได้กินเข้าไปด้วยเนี่ยอันนี้สําหรับกระสิงก็เหมือนกันอารมณ์มันอย่างเดียวกันไม่จะแตกต่างกันยังไงแล้วพูดกันไปจับกระสิงกองใดกองหนึ่งขึ้นมาตามที่คล่องแล้วจับนิมิตขึ้นมาให้ทรงชันสี่จะไม่บ่นไม่ยากนะถ้ายากแล้วมันแยมใช้ไม่ได้ แต่ยังกระสินยังยากอยู่ย่าม,มาหยิบอรูปฌานเมื่อจับภาพกระสินทั้งกรสินนิมิตถึงฌานสีส่ทรงตัวมันก็ทรงอยู่แล้วอะล่องนี่มันนึกบมดเลปั๊บเดียวไม่เสียเวลาไม่แต่คึ่งวินาทีปรากฏชัดเพิ่มภาพกระสินหายไปปฏิบัติในอากาศสารนันจาเจตนะจับอากาศขึ้นมาแทนถือว่าอากาศนี่กว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดไม่ได้ชั่นใด ไอ้ร่างกายของเราที่จะเกิดเองมันก็หาที่สุดไม่ได้ฉะนั้นไม่กันฉะนั้นร่างกายนี้นั้นถือว่าเป็นศัตรูใหญ่สําหรับเราเราไม่ต้องการมันอีกอย่าลืมนะว่านี่ผมผสมนี่โัสนาด้วยนะว่าไปเลยกินทีเดียวไม่ต้องไปเติมน้ําปลาไม่ต้องเติมน้มําส้มไม่ต้องเติมก็น้ําตาลใส่มันไปพร้อมไปเลยเ <c oughs> ห็นว่าร่างกายของเรานี่มันก็มีสภาพกว้างใหญ่ไพศาลในการเกิด ถ้าเรายังเกาะติดอยู่ในมันอยู่เรายังมีความพอใจอยู่อย่างมันในบรรยูมันก็เกิดแบบนี้ให้เป็นทุกข์แบบนี้อยู่ตลอดกาลตลอดสมัยเราไม่ต้องการเราจะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มีสภาพเหมือนอากาศคือเมีรม่อว่างจากจิตของเราเราไม่ต้องการร่างกายอีก ร่างกายอย่างนี้ไม่เอาอากาศมีความกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดมีได้ชั้นใดเราก็ไม่ต้องการอากาศไม่ต้องการร่างกายเหมือนกับอากาศในอากาศที่ไม่มีก้อนดินชั้นนั้นไอ้ร่างกายเหมือนกับก้อนดินความรู้สึกเราเหมือนกับอากาศเราก็ถือว่าอากาศในวงการอากาศนี้ในจิตใจของเราไม่มีก้อนดินคือร่างกายจิตใจอยู่ เท่านี้ให้จิตทรงสี่เป็าอาชาสี่เป็นเอกาตามรมัทโทวันเดียวก็ได้ไม่ใช่วันเดียวละคราวเดียวครั้งเดียวตั้งเวลาไว้ครึ่งชั่วโมงสิบนาทียี่สิบนทีก็แปวแล้วอารมณ์มันทรงตัวจิตมันทรงจนตั้งแการชินจะอยู่จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปไหนมาไหนก็ตามจิตใจไม่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเสแล้ว เราไม่สนใจร่างกายเหมือนกับเราไม่สนใจอากาศก็าอากาศได้ความจริงเราไม่ได้สนใจมันมันจะเป็นหลุมบันบอในอากาศที่ไหนยังไงเราไม่รู้เราไม่เคยสนใจไปแล้วก็อยู่มาเรื่อยๆไปชั้นใดอารมณ์ใจที่โกพันในอากาศสาั้น,ยยนัญจัยตนะก็เหมือนกับใจที่โกพันอยู่ในอากาศคือมันมีสภาพว่างรวมความความต้องการในร่างกายไม่มีอีก ต่อไปเส้นชีวาร่างกายที่เป็นวัตถุธาตุอย่างนี้จะไม่มีสำนักยันสำนับจิตเราเราจะปล่อยจิตของเราให้ว่างเพ่งคว้างอยู่ในอากาศซึ่งไม่เกาะอยู่กับกายเท่านี้ไม่มีอะไรยากและในเมื่อาการอย่างนี้คล่องโอ้โถใจคล่องจริงๆเอาอย่างช้าที่สุดก็สามวันมันก็คล่องความจริงมันคล่องตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าชานสีมันทรงตัว ไอชั้นแปดเนี่ยนี่มันไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ชั้นแปดชั้นเปิดมันชั้นสี่คือจับอรูปให้ทรงอยู่ในชั้นสี่ไอ้ชั้นจริงๆก็ชั้นสี่นั่นเองแต่จับส่วนที่ไม่มีรูปเท่านั้นนี่พูดกันตามแนวปฏิบัติมีต่อไปก็วิญญาณังจายตนะไอวิญญาณนี่ก็เท่อความรู้สึก ถ้ายังมีร่างกายอยู่เพียงใดก็มีความรู้สึกห่วงว่ามันหิวมันร้อนมันหนาวมันกระหายมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้แต่งตัวอย่างนั้นแต่งตัวอย่างนี้จึงจะเหมาะสมไอ้วิญญาณความรู้สึกนี่ตัดไปเสียบอกอยา่าไปยุ่งกับร่างกายของมันร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างของมันเถอะ มันจะกินเชิญมันกินไปก่อนมันจะนุ่งผ้าเชิญมันนุ่งไปก่อนมันจะพกหัวเชิญมันพกไปก่อนเท่าที่มีเท่าที่หาได้ไม่กระเสกกระสนเพราะอะไรเพราะว่าชิ่นชี่ความรู้สึกทางกายนี้ไม่ได้มีประโยชน์เพราะอะไรเพราะว่าจะปนเปล่นร่างกายมันจะเพียงใดก็ตามทีมันก็แก่มันก็ตายอยู่เท่านี้มันก็มีทุกข์ ถ้าเราไปสนใจมันมากเกินไปมันก็ไม่พ้นจากความทุกข์เพราะไม่สามารถเจลีกเล่นมันได้นี่ก็เลยทําใจไม่สนใจกับความรู้สึกทางกายที่เรียกันว่าวิญญาณเสียมันจะรู้สึกยังไงก็ช่งางเข้มันใจไม่เอาด้วยแล้วแกอยากแกน,นุก่งแกงสวยๆแกก็ไปหาเอาสิฉันไม่ไปแกอยากจะกินหมูเห็ดเป็ดไก่ก็เชิญไปหาเอาฉันไม่ไป ในเมื่อใจมันไม่ไปที่อย่างเดียวกายมันจะไปได้ยังไงก็รวมความว่าทําลายความรู้สึกทางกายเสียด้วยกําลังใจที่เรียกว่าวิญญาณคือความรู้สึกเอาความรู้สึกอันนี้ที่ที่เกิดขึ้นมาจากจิตใจเข้าระหัดผหายความรู้สึกทางกายที่เรียกว่าวิญญาณเกาะกายไม่สนใจในกายไม่สนใจในความต้องการของวิญญาณคือความรู้สึกนั่นเอง ทว่าเสียงทั้งหลายเหล่านี้เป็นเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภยัยทำอันตรายแก่ความสุขจิตไม่เอาแล้วปล่อยไปเสียนี่ต้องจับภาพกระสินเพื่อให้ทรงกันก่อนนะทุกทุกฌานจะทำทีไรย่าทำคราวใดก็ตามต้องจับภาพกระสินให้ทรงขึ้นก่อนเพื่อเป็นการซ้อมกําลังสมาธิของจิต เมื่อกําลังเขาก็สินส่งตัวดีแล้วตอนนี้ก็เอาละก็ว่ากันว่ากันยังไงก็ว่ากันไปเลยว่ากันส่งเดชไปตามที่ว่านะต่อมาชั้นที่สามอกกินจัญญายตนะที่ตรงนี้ก็จับภาพกับสินให้ส่งตัวซะก่อนเรื่องภาพกสินนี่ทิ้งไม่ได้จะเป็นกนสินอะไรก็ไม่ว่านะทั้งหมดเนะี่ย อันนี้มีเมื่อภาพกระทินปลากฏแล้วก็ถอนภาพกระสินทิ้งใช้อารมณ์ความคำว่าไม่มีปลากดขึ้นกับจิตมองไปดูในอากาศอะไรมันมีบ้างในอากาศบางบางบ้างเปล่าไม่มีอะไรเหลือเลยตอนนี้หันเข้ามาดูสัตว์บุะคนและวัตถุต่างๆที่เกิดมาในโลกมันก็มีสภาพว่างเหมือนกับไม่มีอะไรในอากาศ ก็มีคนคนมันก็ตายม,มีสัตว์สัตว์มันก็ตายมีอาคารบ้านเรือนอาคารบ้านเรือนมันก็พังจะมีต้นไม้ต้นไหลมันก็ตายไอ้ที่มันมีขึ้นไม่ขาดสายก็ว่าสร้างขึ้นมาใหม่ของเก่ามันหมดแล้วในเมื่อเราไม่พอใจในร่างกายเสร็จแล้วก็เอาจิตไม่เข้าไปยึดถืออะไรทั้งหมดเอว่าโลกนี้ทั้งโลกที่เป็นวัตถุที่ปรากฏทั้งเป็นสิ่งที่มีชีวิตปรากฏ เรากำหนดจิตว่ามันไม่มีอะไรเหลือเลยเอ้ความจริงนี่มันก็คล้ายวิปสัสนาญาณมันเชีย่ยเกินนี้เดียวห่างกันชั่วเส่นผมผ่าสิบหกในเมื่อมีอารมณ์ชินอย่างนี้แล้วจิตมันก็มีสุขยิ่งขึ้นอะไรที่มันปลายกฏขึ้นมาก็ถือว่ามันไม่มีแล้ว อยากกินก็ฉังมันอะไรก็ฉังมันให้ร่างกายไม่ใฉ่เราไม่ชั่วเราเหมือนกับบ้านเช่าที่เราอาศัยชัวย่วคราวถ้ามันจะพังก็เชิญพังต่อไปมันก็พังหมดในโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือโอ้ยเหมือนมิปัสนายานเปียบต่อไปตัวท้ทยตัวนี้ชำนาญแล้วตัง้งตั้งนี้ไม่เกิดสิ่งให้มาจับอารมณ์จิต เมื่อมีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วเราจะมีจิตผูกพันมันทำไมต่อไปมันหนาวมันร้อนมันเย็นมันสบายไม่สบายมันหิวมันก็หายอาศัยร่างกายเป็นสำคัญแล้วก็ทำใจเป็นสุขเสียคือไม่สนใจกจบทางกายต่อไปที่ได้กล่าวว่าเป็นคนมีสัญญาคือความจำก็เหมือนว่าเป็นคนไม่มีความจำ แต่จำจะจำมันทำไมเดี๋ยวมันก็พังหมดเหมือนกับคนที่มีความรู้สึกว่ากางเกงตัวนี้มันผุแล้วเดี๋ยวมันก็ขาดหมดเราก็หากางเกงใหม่ต่อไปที่มันมีสภาวะดีกว่านี้ไอ้ความสนใจในกางเกงตัวนี้มันก็ไม่มีมันสนใจกางเกงตัวหน้าคือความว่างจากจากสภา,าจากขันห้าคือร่างกายความรู้สึกอย่างนี้จะมีขึ้นมาเม,ามาื่อไร แล้วก็ทาใจให้มันทรงตัวยั่ในฌานสี่เพราะนั้นว่าสมาบัตแปดนี้ในรูปฌานสี่รูปฌานสี่ถ้าเราทําได้เข้าถึงที่สุดพอเป็นเป็นพระอนาคามีแล้วก็ได้ปฏิสัมพิทายาและการเป็นพระอรหันต์นั้นมันเป็นของไม่ยากถ้าท่นอนาคามีได้ฌานแปดแล้วแต่ความจริงท่านที่ปฏิบัติได้สมาบัตแปดไม่เห็นมีใครค้างอยู่ท่านพระอนาคามีเลย ถามาปริบัติวิปัสนาญาณยังไม่เคยเจ็บประวัิเพราะอารมณ์ใจคนชาญแปดในรูปฌานสี่นี้มันเหมือนกับวิปัสนาญาณขาดโยตัวแต่กันห้าจริงๆนิดเดียวเท่านั้นถ้าเจอวิปัสนาญาณไม่นานนักก็เสวยลาตาผลเป็นพระอริยาบุคคลที่พร้อมไปด้วยปริสัมพิธาญาณอรันดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่าน เวลาที่แนะนํากันมันก็หมดแล้วอยากจะทราบรายละเอียดก็ไปดูทากเสดที่มีไว้ที่วาดวาตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นแปดมีสามทัเสดประโยชน์ก็จะมีกับท่านวันนี้ขอลากอ่อนเพราะเวลาหมดแล้วขอความปรารถนาสมหวังตามที่ท่านตั้งใจพนิอในพานจงสำเร็จแก่ทุกท่านสวัสดี